Are you human? Or are you Soul Reaper? Well, it doesn't matter what you are. Los Noches is my domain, and I have no need for waste. Prepare yourself.
Yo hello ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับทุกคน หลังจากที่ ไม่ได้เจอกันหลายวันเนี่ย วันนี้ Roblox ก็ได้มี map ที่มันเคยเปิดมาแล้ว เปิด test อะนะ แล้วผมเนี่ยก็ได้เคยมาทำคลิป map นี้ไปแล้วนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ผมจำไม่ผิดหรอก เคยมาทำแล้วแหละ ไอ้ map นี้แหละ map เดียวกันเลยนะครับ และตอนนั้นเนี่ยผมจำได้ว่าผมเล่นเป็นยมทูตนะ ถ้าเกิดใครอยากดูเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ แล้วผมก็จำได้ว่า มีคนเคยถามอยู่นะว่า อยากให้ผมเนี่ยบอกหน่อยว่า progression ของ Hollow เนี่ยมันทำยังไงนะครับ เพราะว่า ผมเคยสอน progression ของยมทูตไปแล้วไง แล้วก็ นั่นแหละ อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับ ผมก็ไม่ได้ทำเพราะว่า หลังจากไอคลิปที่ผมลงไปเนี่ย ไม่กี่วันต่อมา map มันก็ปิด test นะครับ ก็เลย ไม่ได้เข้าไปทำอะไรเลย เพราะว่ามันทำไม่ได้นะครับ มันปิด test ไปแล้ว ถือว่าน่าเสียดายมาก แต่ว่าตอนนี้เนี่ย map เขาก็กลับมาเปิดแล้วนะครับ พร้อมกับระบบสุดเฟี้ยวหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ที่ดีที่สุดเลยเนี่ย คือมันเปิดฟรีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง Link map เอาไว้ใต้คลิปให้ ถ้าเกิดใครไม่รู้เนี่ย เอาล่ะครับแล้วก็เข้าเรื่องของเราเลยดีกว่านะทุกคน อย่างที่ผมบอกไปนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยผมเคยมาทำไอ้ progression ของยมทูตแล้ว วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการ progress ตอนเป็น Hollow แล้วก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับตอนเล่นเป็น Hollow เนี่ย
Okay.
ให้ท่านผู้ชมฟาร์มยังไงให้ตัวเองไม่ตายนะครับ แล้วผมก็จะบอกวิธีการเป็น Vasto Lorde ด้วยนะครับ ซึ่งไอตัวนี้เนี่ยแม่งเป็นยากเหมือน map บอสเลย ถ้าเกิดใครเคยเล่นเนี่ยทุกคนน่าจะรู้นะว่า map บอสเนี่ย มันเป็นค่อนข้างยากนะครับ แต่เหมือนแบบนี้จะเป็นง่ายกว่านิดหน่อยนะ เอาล่ะเราก็มาดู progression ขั้นแรกของ Hollow กันเลยดีกว่านะผมว่าก็ ขั้นแรกเนี่ยท่านผู้ชมเกิดมาท่านผู้ชมจะเป็น Hollow ธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับไอ Hollow ตัวสีม่วงๆหล่อๆเลยนะ ตอนท่านผู้ชมเป็นขั้นนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องทำอย่างเดียวเลยก็คือ ฆ่า Hollow ไปเรื่อยๆนะครับ หรือว่าฆ่ายมทูตก็ได้ฆ่าอารันคาก็ได้ ถ้าเกิดท่านผู้ชมฆ่าได้อะนะ จนกว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะ rank ถึง 7 นะครับ ถ้าเกิด rank ถึง 7 แล้วเนี่ย ตัวเราเนี่ยก็จะ evolution ไปขั้นที่ 2 นะครับ ก็คือขั้นเมนอสแกรนเด้นั่นเอง หรือว่าไอตัวจมูกยาวๆนั่นแหละ ซึ่งขั้นนี้เนี่ย สิ่งที่ต้องทำอย่างเดียวแล้วก็คือ มีชีวิตรอดให้ได้1ชั่วโมงนะครับ และเทคนิคการเอาชีวิตรอดเนี่ยก็ ง่ายๆเลย ท่านผู้ชมเห็นใช่ไหมครับว่าเมนอสเนี่ย มันสามารถเดินไต่ตึกได้นะอย่างกับสไปเดอร์แมน เวลามีคนไล่เนี่ยให้เราเนี่ยเดินขึ้นตึกนะครับ นั่นแหละเป็นไง ง่ายมากเลยใช่ไหมครับการเอาชีวิตรอดตอนเป็นเมนอสเนี่ยแค่เดินขึ้นที่สูงแค่นั้นแหละ แล้วพอไอ้คนที่มันจะแบบมันจะตามมาฆ่าเราเนี่ยเขาปีนขึ้นมาแล้วก็เดินลงนะครับ แล้วเขาก็จะกระโดดลงมาเองแหละพอเขากระโดดลงมาแล้วก็เดินกลับขึ้นตึก แค่นี้เขาก็จะเลิกตามเราแล้ว แล้วก็ผมบอกไว้ก่อนแล้วนะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมตายเนี่ย มันจะเริ่มใหม่นะครับ เริ่มนับใหม่อะไอ้ที่ต้องเอาชีวิตรอด1ชั่วโมงอะ หรือว่าออกเซิร์ฟ ห้ามออกเซิร์ฟนะครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดของเมนอสนั่นแหละ ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยู่ครบ1ชั่วโมงแล้วมันก็จะแปลงร่างเป็นขั้นต่อไปนะครับ ขั้นนี้เนี่ยจะมีชื่อว่าอาจูกัสหรือว่า Hollow ที่แข็งแกร่งขึ้นมากว่าเดิมนะครับ นั่นแหละ เป็นขั้นที่เกือบสูงสุดแล้ว ขั้นนี้เนี่ยเป็นขั้นที่เล่นสนุกนะครับ เพราะว่าร่างนี้เนี่ยท่านผู้ชมจะสามารถใช้โซนิโดได้แล้ว หรือว่าไอ้นั่นแหละไอ้ skill warp ของอลันคานะครับ ที่เหมือน Flash Step แต่ว่าจะเป็นเสียงทุ้มๆหน่อย แล้วก็ท่านผู้ชมจะสามารถใช้เซโร่ได้ด้วยนะครับ ขั้นนี้ ถือว่า Amazing Thailand มาก เซโร่เนี่ยค่อนข้างแรงเลยนะครับ แล้วสิ่งที่ท่านผู้ชมต้องทำในร่างนี้เนี่ย เพื่อที่จะเป็นวัตโตลอดเนี่ย หรือว่า ร่างสุดท้ายของ Hollow เนี่ยก็ง่ายๆนะครับ สิ่งที่ท่านผู้ชมต้องทำก็คือท่านผู้ชมเนี่ยต้อง rank 40 ขึ้นไปนะ ถ้าเกิด rank ไม่ถึง 40 เนี่ย มันจะทำ progression ของวัตโตลอดไม่ได้ ก็ แล้วถ้าเกิดท่านผู้ชม rank ถึง 40 แล้วเนี่ย สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือ ฆ่า Hollow 215 ตัวนะครับ ใช่แล้วครับ คุณฟังไม่ผิดหรอก 215 ตัว แล้วก็ต้องไล่ฆ่าคนเล่นด้วยกันเนี่ยที่เป็นอาจูกัสนะครับ 5 คน และ 5 คนนี้เนี่ยห้ามเป็นคนเดียวกันหรือว่าห้ามซ้ำกันนั่นเอง ท่านผู้ชมต้องหาคนฆ่าให้ครบ 5 คนนะครับ แล้วสิ่งสุดท้ายที่ต้องทำเนี่ยก็คือ ต้องอยู่ในเซิร์ฟเดียวเนี่ย 4 ชั่วโมงโดยห้ามออกนะครับ ถ้าเกิดออกเนี่ย progression ที่ทำมาทั้งหมดจะหายไปหมดเลย ถ้าถามว่าจะเริ่มนับ 4 ชั่วโมงตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย ผมแนะนำให้นับตั้งแต่ตอนที่ ท่านผู้ชมถึงเวล 40 แล้วนะครับ ถ้าเกิดเวลยังไม่ถึง 40 เนี่ย ก็อย่าเพิ่งเริ่มนับ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่เขาไม่ได้บอกไว้เนี่ยก็คือถ้าเกิดตายเนี่ยจะหายหรือเปล่า แต่ผมว่าตายเนี่ย progression ไม่น่าหายนะครับ ก็ แต่ถ้าเกิดทางที่ดีเนี่ยก็อย่าตายนะครับ พยายามอย่าตายเลย เพราะว่าเขาบอกว่า progression มันจะหายก็ต่อเมื่อออกเซิร์ฟเข้าใหม่นะครับ เขาไม่ได้บอกว่าถ้าเกิดตายเนี่ยมันจะหายหรือเปล่า ก็เป็นไงนะบ้างครับทุกคน นั่นก็ เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ คลิปนี้มันก็อาจจะดูสั้นไปหน่อยนะ เพราะว่าผมแค่มาบอก progression ไง เดี๋ยวว่างๆเนี่ย ผมจะมาทำวัตโต้หลอดให้ดูนะครับ เพราะว่าผมก็ใกล้ได้แล้วแหละ stat จาก ตอนที่มัน test เนี่ยมันไม่หายนะครับ ผมเข้าเกมมาผมยังเวล 40 อยู่เลย ถือว่าโก้มาก Amazing ไปเลยนะครับ ก็ใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ หรือว่าเข้า Discord มาพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวจากไปแล้วนี้ครับ เจอกันใหม่วันหลัง ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผม สำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีครับ